ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ สิงห์งาม ขึ้นทอดผ้าบนฌาปนสถานขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ห้ารูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
นี่ครับตอนนี้ลุงเขาไม่ได้เอาตู้มาครับตอนนี้เดี๋ยวไปใส่ตู้ ตู้อยู่ในกุฏิเจ้าอาวาส
อ่ะหมดแล้ว อ่าหล่นนี่ ในนี้มีมั้งเปล่า มีซ้ำออกไป ว่าเขาใส่กระเป๋าไว้ก็ ใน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 ที่ใส่มือ
เก็บมารวมนี้หมดแล้ว
เออใส่กระเป๋าไว้แบ่งกัน ใส่กระเป๋าไว้บ้าน แบ่งให้ครึ่งมั่ง นอนหน้าเหลืองเนี่ยนะ
หน้ายิ้มแย้มเลย
เออ
เอาดอกไม้จันทร์ใส่ครับ ดอกไม้จันทร์ในตรงเข่งครับ
เอาดอกไม้จันทร์ในเข่งมาใส่เปลี่ยนเอาดอกไม้จันทร์ในเข่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ ให้ดูแล้วก็ขยับออกไปแล้วเดี๋ยวจะเอาไม้จันทร์มาใส่
จะมกหน้าล่ะ
ลานเป็นเงิน ห้าพัน บาทขอเรียนเชิญไวยาวัจกรวัดดอนลานครับ รับมอบครับ สองรายการนะครับรายการที่สองก็บริจาคเพื่อซื้อกระเบื้องห้องน้ำจำนวน ห้าพัน บาทนะครับ ให้แด่ดวงวิญญาณของคุณแม่ศิริแย้มวงศ์ ขอกราบนิมนต์พระไพฑูรย์ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระไพฑูรย์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ น้ากุหลาบน้าสมจิตลาภานิกร น้าประสิทธิ์เปติมาศ และ น้าบุญส่งน้าอารมณ์เปติมาศ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลบนชาปนสถานขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอเรียนเชิญนายยมเล็กนพาน้าสำรวยน้าเฉลาฤทธิวงศ์ ป้าเจือสาระ และ น้าสมนึกผู้พุตาน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลบนชาปนสถานขอเรียนเชิญครับ เคโมคาร์บจำกัดกรุงเทพมหานคร ขึ้นทอดผ้าไตรบางสุกุลบนฌาปนสถานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์ พระปรีชาเขมวโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดดอนลาน เป็นองค์พิจารณา ครับขอกราบ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป เป็นองค์พิ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าไตรบางสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาเป็นบุตรของ พ่อเมียนแม่สำริดเล็กกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลดอนลาน อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันรวมห้าคนคือ หนึ่ง นางสิริแย้มวงศ์ผู้วายชน สอง นางสลัดชมงามเสียชีวิตแล้ว สาม นายจรุนรักใคร่ สี่ นางสุรินทร์ชมพูนาค และห้า นายบุญเลิศเล็กกำเนิด เมื่อถึงวัยอันควร คุณแม่สิริได้สมรสกับ คุณพ่อยอด แย้มวงศ์มีบุตรธิดาด้วยกันรวมแปดคนคือ หนึ่ง นายบุญเกิดแย้มวงศ์ สอง นายเฉลิมแย้มวงศ์ สาม นางพเยาแย้มวงศ์ สี่ นายวิโรจน์แย้มวงศ์ ห้า นายประกอบแย้มวงศ์ หก นางน้ำพึ่งนาคเกษม เจ็ด นายสมชายแย้มวงศ์และแปด นายนิกรแย้มวงศ์ คุณแม่ศิริแย้มวงศ์เป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพทำนา เคียงบ่าเคียงไหล่กับพ่อยอดผู้เป็นสามี อบรมเลี้ยงดูลูกๆทุกคนจนเติบใหญ่ ส่งให้ศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษาตามอัตภาพ มีงานทำมีครอบครัวเป็นหลักฐานมั่นคงทุกคน ด้วยคุณแม่ศิริเป็นผู้ที่มีฝีมือในการทำอาหาร มักจะอาสาเป็นแม่ครัวช่วยเหลือเพื่อนบ้านและญาติพี่น้อง ในงานบุญต่างๆ จึงเป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้องและคนทั่วไป คุณแม่ศิริอาศัยอยู่กับครอบครัวและลูกอย่างมีความสุข จนกระทั่งถึงวัยชรา แม่ศิริเริ่มมีอาการของโรคความดันโลหิตสูง ลูกๆได้พาคุณแม่ไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลสุขมิตร จังหวัดสุพรรณบุรี คุณหมอได้ให้การรักษาตามอาการ ให้ยามารับประทานที่บ้าน และไปรับการตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาคุณแม่มีอาการของโรคน้ำท่วมปอด ลูกๆได้พาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเสนา แพทย์ให้การรักษาตามอาการและให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน แต่อาการของโรคได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ จนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งชีวิต คุณแม่ศิริได้เสียชีวิตด้วยอาการอันสงบ ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลดอนลาน อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที รวมสิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี ขอตั้งจิตอุทิศผลกุศลสร้าง อีกพลังคุณความดีที่สร้างสรรค์ พาแม่พ้นวิบากกรรมสุขสำราญ สู่ที่มั่นเมืองแมนแดนฟ้าไกล ขอทวยเทพเทวาผู้ทรงฤทธิ์ เนรมิตวิมานทองอันผ่องใส โปรดอุ้มสมแม่สู่ฟ้านภาลัย นำแม่ไปสู่สวรรค์วิมานเทินในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้โปรดยืนไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของแม่ศิริแย้มวงศ์เป็นเวลาหนึ่งนาที ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอขอบคุณครับ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขตห้าขึ้นทอดผ้าบังสุกุล บนฌาปนสถานและเป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูไพโรจน์ปัญญารัตน์ เจ้าอาวาส วัดนาคูเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบางสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ เดินทาง ของท่านสสองอาจวชิรพงศ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขตห้าเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติ และเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วม ในงานฌาปนกิจศพและเป็นประธานในพิธีในวันนี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติและเสียสละเวลา อันมีค่าของท่านมาร่วม ในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ศิริ แย้มวงศ์ ผู้วายชน เจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง หากสิ่งใดประการใดที่คณะเจ้าภาพ ต้อนรับท่านไม่ทั่วถึงขาดตกบกพร่องสิ่งประการใดก็ดีเจ้าภาพต้องขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง และในโอกาสเดียวกันนี้เจ้าภาพไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนท่านนอกจากขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย แล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
เดี๋ยวไปเจิมด่าตายเลย
ครับและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่านโดยสวัสดิภาพ ประสบโชคดีทุกทุกท่าน ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเจิมด่าตายเลย
เป็นยังไง ไปถึงอ่ะ
ไม่ได้ ใส่ซองไม่ได้